15 บ้านประหลาดรอบโลก รวมบ้านประหลาดไอเดียแหวกจากรอบโลกมาให้ชมเป็นการเปิดโลกทัศน์ความพิสดารที่มีมนุษย์เป็นผู้สร้างสรรค์ จะสร้างทั้งที่มันต้องแบบนี้โลกจะได้จำ 1 บ้านประหลาด Shoe House บ้านรองเท้าบ้านประหลาดบ้านรองเท้าแห่งรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา หน้าตาน่ารักน่าหยิกเมื่อเจ้าของถึงแก่กรรมจึงกลายพิพิธภัณฑ์สำหรับคนทั่วไปเข้าชมได้2บ้านประหลาด The Upside Down House บ้านกลับหัวประเทศโปแลนด์ เจ้าของคือแดเนียลเชเพียลสกี้สร้างเพื่อประชดเสียดสีระบอบคอมมิวนิสต์3บ้านประหลาด Cube House บ้านทรงลูกบาศก์ประเทศเนเธอร์แลนด์คิดเหลี่ยมคิดเอียงสร้างความไม่จำเจให้ที่อยู่อาศัย4บ้านประหลาด Bubble House บ้านฟองสบู่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสเป็นบ้านพักฤดูร้อนของปีแอร์กาแดงในยุค 85 บ้านประหลาด Elefante Art House บ้านประหลาดนี้อยู่ที่รัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกาสร้างโดยนักศิลปนิยมไมเคิลคานและภรรยาใช้ความอดทนในการสร้างมากมายเหมือนนกสร้างรังหยิบจับสิ่งรอบด้านมาปะติดต่อเติมเป็นบ้าน6 บ้านประหลาด Mushroom House บ้านเห็ดในรัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกาหน้าตากวนไม่ใช่น้อย7บ้านประหลาด One Log House บ้านไม้สูงซึ่งสร้างจากไม้สูงท่อนเดียวอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาความยากอยู่ที่การทำให้ไม้สูงท่อนนี้กลวงจนเข้าไปอยู่ได้โดยใช้เวลาขูดเนื้อไม้ออกถึง8 เดือน ซุงยักษ์สอนี้มาจากต้นไม้ที่ล้มเองเจ้าของเสียดายจึงเกิดไอเดียทำเป็นห้องนอนเก็บไว้เป็นที่ระลึก8บ้านประหลาด Falling Water บ้านน้ำตกรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาทั้งประหลาดและสวยงามน่าชิลมาก9บ้านประหลาด Steel House บ้านเหล็กอยู่ในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาสร้างจากเหล็กหนัก110 ตันใช้เวลาสร้างถึง23 ปีรูปร่างคล้ายหมูยักษ์10บ้านประหลาด Pickle Barrel House บ้านถังเบียร์รัฐมิชิแกนอเมริกาออกแนวเมาตั้งแต่ยังไม่เดินเข้าบ้าน11บ้านประหลาด Strawberry House บ้านสตรอเบอรี่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นน่าจะเป็นร้านอะไรสักอย่างนะ12บ้านประหลาด เอรันเตสเกสเฮาส์บ้านพังประเทศชิลีประหลาดแท้เป็นเกสเฮาส์ที่อาจไม่ประทับใจแรกเห็นแต่ดึงดูดให้เข้าไปภายในแน่ๆ13บ้านประหลาด Kettle House บ้านทรงกาน้ำชารัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาประหลาดแบบเกลือกครันเล็กน้อย14บ้านประหลาด ควีนอีกอีกลูกระท่อมน้อยอยู่ในหมู่เกาะแฟโรจะว่าไปรูปลักษณ์ก็ให้อารมณ์ลูกฟุตบอลอยู่เหมือนกันนะ15บ้านประหลาด Walking House บ้านเดินได้ทั้งอัศจรรย์และประหลาดเดินได้โดยใช้พลังลมและแสงอาทิตย์ สร้างโดยทีมงานวิศวกรชาวเดนมาร์ก ที่มา www.sahavita.com เรียบเรียง travel.mthai.com